หนึ่งในสมบัติที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของประเทศแทนซาเนีย คืออุทยานแห่งชาติ Ruaha ครอบคลุมพื้นที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ ตารางกิโลเมตร นี่คือเดือนมกราคม ช่วงกลางของฤดูฝน มันอยู่ระหว่างเดือนธันวาคมถึงเมษายน แม่น้ำที่ไหลผ่านอุทยานแห่งชาติ Ruaha คือแม่น้ำ Ruaha มันไหลไปกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตร มีแม่น้ำสามสาขาไหลเข้าสู่ Ruaha ทำให้แม่น้ำไหลบ่าในช่วงฤดูฝน สวรรค์อันเขียวขจีนี้เป็นสถานที่สำหรับการผจญภัยที่น่าทึ่ง อุทยานแห่งชาติ Ruaha เป็นเขตแดนระหว่างทวีปแอฟริกาเหนือและแอฟริกาใต้ มันมีดอกไม้อย่างน้อย หนึ่งพันหกร้อย ชนิด หนึ่งในชนิดที่แพร่กระจายกันอย่างแพร่หลาย คือต้นเบาบับขนาดใหญ่ มีทั้งต้นอ่อนและต้นแก่ ทำให้บริเวณนี้เต็มไปด้วยเหล่าต้นไม้เบาบับ ต้นที่โตเต็มที่เส้นรอบวงประมาณ ห้าสิบ เมตร และสูง ยี่สิบ เมตร ในจำนวนของพวกมันมีบางต้นอายุราว สองพัน ปี ต้นเบาบับมีผลเป็นสีเขียว ผลมีความยาวมากกว่า ยี่สิบ เซนติเมตร ช้างแอฟริกันยังเป็นสมาชิกที่สำคัญของชุมชนที่นี่ อุทยานแห่งชาติ Ruaha มีประชากรช้างที่ใหญ่ที่สุดของแทนซาเนีย จำนวนของพวกมันที่นี่มีถึง หนึ่งหมื่น ตัว ในช่วงฤดูฝน พวกมันกำลังยุ่งกับการกินหญ้า ช้างมีความอยากอาหารมากมาย กินหญ้า สามร้อย กิโลกรัมต่อวัน ในช่วงฤดูนี้ เมื่อภูมิทัศน์แผ่กระจายไปสู่ความเขียวชอุ่มที่สวยงาม ช้างได้ให้กำเนิดลูกน้อย ตัวที่อยู่ข้างหลังพยายามหาหน้าอกของแม่มัน มันเห็นได้ชัดว่ามันสุขภาพดี ลูกๆสนุกกับการมีอิสระในการออกไปข้างนอก ในที่สุดตัวผู้จะออกจากฝูง แต่ตัวเมียได้อยู่กับครอบครัวมาหลายทศวรรษที่ผ่านมา ช้างเหล่านี้ใช้เวลาทั้งวันเดินและกินหญ้า อุทยานแห่งชาติ Ruaha เป็นที่พักของน้ำและต้นไม้เขียวขจีในช่วงฤดูฝน เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม เจ็ดสิบ ชนิด ในช่วงฤดูฝน อากาศจะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ ฝนตกหนักมากขึ้น ในช่วงฤดูฝนมีฝนตกหนักเช่นนี้เกิดขึ้นในบริเวณนี้หลายครั้งต่อวัน เมื่อมองไปที่ทุ่งหญ้า นี่คือสัตว์สี่ขาที่เร็วที่สุดในโลก มันคือเสือชีตาห์ มันรู้สึกเหมือนหิวโหย มันลุกขึ้นเพื่อหาอาหารว่าง มันเห็นอิมพาลา อิมพาลารู้ถึงอันตราย มันตื่นตระหนกและหนีไปในทุกทิศทาง ตัวเมียตัวหนึ่งวิ่งผ่านเสือชีตาห์ และการล่าเริ่มต้นอย่างจริงจัง เสือชีตากระโดดเข้าตะครุบ แต่แล้ว มันหายไป เกิดอะไรขึ้น อิมพาลายังคงวิ่งต่อไป ชีตายังคงอยู่ด้านหลัง แต่ตอนนี้มันไกลเกินไปที่จะจับได้ ชีตาพุ่งไปเพื่อคว้าเหยื่อของมัน แต่ก็ต้องสูญเสียความสมดุล บางทีชีตาลื่นในโคลน เมื่อเวลามันก้าวกระโดด พื้นดินอาจจะค่อนข้างลื่นในช่วงฤดูฝน ฝนกระตุ้นให้ดอกไม้ออกดอกอย่างพร้อมเพรียง นี่คือพืชไม้ดอกชนิดหนึ่ง ซึ่งเป็นพืชที่ได้รับความนิยมในหมู่ชาวสวน สีแดงสดใสของมันสะดุดตาเป็นอย่างยิ่ง พวกนี้คือเฟรมลิลลี่ พวกมันเป็นดอกไม้ที่มีอยู่ทั่วไปในสวนแห่งนี้ แต่มีสิ่งที่แปลกตาที่อยู่ท่ามกลางต้นไม้เขียวขจี ต้นไม้เหล่านี้ดูไม่มีชีวิต พวกมันไม่เพียงแต่ไม่มีดอก แต่กิ่งก้านไม่มีใบด้วย และมันถูกปกคลุมด้วยหนาม พวกนี้เรียกว่าต้นแอปเปิลลิงทอนจริงๆแล้วต้นไม้ชนิดนี้ยังไม่ตาย เหตุใดพวกมันจึงใช้รูปลักษณ์แบบนี้ เมื่อทุกสิ่งทุกอย่างเป็นสีเขียว ตอนนี้ต้นเดือนพฤษภาคม น้ำในแม่น้ำสายใหญ่ Ruaha มีการเพิ่มขึ้นอย่างมาก แน่นอนว่าถึงเวลาแล้วที่ระดับน้ำจะอยู่ในระดับสูงสุด ในแม่น้ำเราจะเห็นฮิปโปอาบน้ำอยู่ สัตว์เหล่านี้ดูน่ากลัว ไม่ว่าพวกมันจะอยู่บนบกหรืออยู่ในน้ำอย่างไรก็ตาม ฤดูกาลที่ยากลำบากที่สุดในปีนี้จะมาถึงเร็วๆนี้ ช่วงระหว่างเดือนพฤษภาคมถึงพฤศจิกายน เป็นฤดูแล้งที่ยาวนานตอนนี้เป็นช่วงต้นเดือนสิงหาคม มันเข้าสู่ฤดูแล้ง ในตอนกลางวัน อุณหภูมิจะสูงขึ้นถึง สามสิบห้า องศาเซลเซียส อากาศจะแห้งสนิท หญ้าทั้งหลายเริ่มแห้งเหี่ยว และต้นไม้เกือบทั้งหมดทำการสลัดใบทิ้ง พื้นที่ที่มีพื้นที่สีเขียวบางส่วนที่เหลืออยู่ คือบริเวณริมแม่น้ำ นี่เป็นแม่น้ำสายใหญ่ Ruaha ที่เห็นได้ในตอนนี้ นี่คือช่วงสามเดือนที่ผ่านมาในเดือนพฤษภาคม และนี่คือสิ่งที่เหลืออยู่ ริมฝั่งแม่น้ำเราพบกลุ่มของฮิปโป พวกมันอยู่บนพื้นที่กว้างใหญ่ที่มีระดับน้ำลดลง ฮิปโปกำลังกินหญ้า เนื่องจากการขาดแคลนอาหารทำให้หญ้าชนิดนี้ตอนนี้มันสั้นมาก สัตว์ทั้งหมดในช่วงฤดูฝนอยู่ที่ไหน เพื่อพยายามหาข้อมูล เราจะหาเบาะแสตามแม่น้ำที่แห้งเหือด สิ่งแรกที่เราสังเกตเห็นคือมูลช้าง ที่ยังดูค่อนข้างสดใหม่ รอคอยกันดูว่าช้างจะตัดสินใจกลับมาที่นี่หรือไม่ ผ่านไปสองชั่วโมง ในที่สุดช้างก็มาถึงพร้อมกับลูกของมัน แต่ทำไมพวกมันถึงมาที่แม่น้ำที่แห้งแล้งแห่งนี้ หนึ่งในนั้นเริ่มขุดทรายด้วยเท้า ทรายที่อยู่ข้างใต้มีสีที่ต่างกัน ตอนนี้ดูเหมือนมันแสดงให้เห็นบางอย่าง ช้างเริ่มขุดด้วยงวงของมัน แล้วมันก็พบขุมทรัพย์ ช้างอยู่ที่นี่เพื่อได้รับน้ำ พวกมันใช้งวงของมันเพื่อดูดน้ำและเพื่อการดับกระหายของพวกมัน ดูเหมือนว่ามันจะมีน้ำมากพอสำหรับทุกตัว ลูกๆก็สามารถที่จะได้รับน้ำบางส่วนด้วย น้ำทิพย์ดับกระหายจากหลุมที่ช้างผู้ใหญ่ได้ขุดไว้ ยิ่งไปกว่านั้น น้ำที่นี่สะอาด การหาน้ำใสสะอาดใต้ทรายเป็นเรื่องที่น่าแปลกใจสำหรับพวกเรา นี่คือหลุมหนึ่งของช้างที่ขุดไว้ มีความลึกประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ เซนติเมตร แต่นั่นไม่ได้หมายความว่ามันเป็นเรื่องง่ายที่ช้างจะสามารถหาน้ำที่อยู่ใต้ผิวน้ำได้ เพียงแค่จุดใดก็ได้ตามแนวแม่น้ำ บ่อยครั้งที่น้ำจะอยู่ลึกใต้ดิน ซึ่งแม้แต่งวงที่ยาวของช้างก็ไม่สามารถเข้าถึงได้ พวกมันรู้แน่นอนว่าจะขุดและหาน้ำที่ต้องการได้ที่ไหน เมื่อช้างออกไป อิมพาลาก็มาถึง อิมพาลาอาศัยอยู่ที่นี่เป็นเวลานาน และมีเทคนิคการอยู่รอดของมันเอง ตัวหนึ่งดื่มน้ำจากหลุมที่ขุดโดยช้าง อิมพาลาไม่สามารถขุดหลุมลึกด้วยตัวเอง พวกมันต้องพึ่งพาช้างในการค้นหาน้ำ น้ำยังดึงดูดลิงบาบูนสีเหลืองอีกด้วย พวกมันยังได้รับประโยชน์จากความสำเร็จของช้าง พวกมันขุดลึกขึ้นเล็กน้อยและเริ่มการดื่ม ตัวเล็กๆบางตัวถึงกับอาบน้ำ ในพื้นที่ที่แห้งแล้งของแอฟริกา สัตว์มักเดินทางในระยะทางไกลเพื่อค้นหาน้ำและพื้นที่สีเขียวที่สามารถพบได้ในช่วงฤดูแล้ง โชคดีที่มีต้นอาเคเซียอยู่ที่นี่ มันไม่เหมาะสำหรับการกิน เนื่องจากต้นไม้นี้ไม่มีใบ มันมีเฉพาะกิ่งและหนาม ในช่วงฤดูฝน พวกมันไม่ได้อยู่ในเมนูของช้าง ก่อนที่เราจะลืมแอปเปิลริงทอนมันเป็นอย่างไรแล้ว เกิดความประหลาดใจ พวกมันถูกปกคลุมด้วยใบ ซึ่งในเดือนมกราคม แอปเปิลริงทอนดูน่าจะเหมือนตายแล้ว แต่ในความเป็นจริง ต้นไม้เหล่านี้มีรากยาว ดังนั้นจึงสามารถดูดซับน้ำใต้ดินได้ลึก และทำให้เกิดใบแม้ในช่วงฤดูแล้ง พวกมันยังได้ผลิตเมล็ดพันธุ์สีเขียว ยีราฟได้รับผลประโยชน์อย่างมาก เนื่องจากมันสามารถเลือกกินสิ่งที่อร่อยที่สุดได้ ในความเป็นจริง ไม่มีใบไม้อยู่ในส่วนล่างของต้นไม้เหล่านี้ ยีราฟอาจเป็นสัตว์ชนิดเดียวที่สามารถใช้ประโยชน์จากดอกไม้เหล่านี้ได้ ต้นไม้เหล่านี้ผลิตใบและผลไม้เฉพาะช่วงฤดูแล้งเท่านั้น ทำไมพวกมันถึงเลือกเวลานี้ บางทีเราอาจพบกับความลึกลับของปริศนานี้ด้วย บริเวณหนึ่งในแควของแม่น้ำใหญ่ Ruaha บริเวณนี้เป็นพื้นที่ที่มีผู้ล่า ครอบครัวของหมูป่าทะเลทรายมาถึง สิงโตเห็นพวกมัน มีสิงโตอยู่ใกล้ๆอีก ดูเหมือนว่าพวกมันจะร่วมกันล่า หมูป่าทะเลทรายกำลังยุ่งอยู่กับการขุดรากหญ้า ไม่ได้สังเกตสิงโตและอันตรายที่กำลังเข้ามา ทันใดนั้น ช้างก็โผล่ออกมา มันตกใจ หมูป่าทะเลทรายรีบวิ่งหนี พวกมันได้รับการช่วยเหลือโดยบังเอิญโดยการมาของช้าง คราวนี้สิงโตสูญเสียโอกาสในการจับเหยื่อ พวกมันจะต้องอดทนรอโอกาสต่อไป ความร้อนร้อนแรงยิ่งขึ้นและแห้งลงทุกวัน ไม่มีทีท่าว่าจะหยุดยั้ง ภายใต้ต้นเบาบับขนาดใหญ่ กลุ่มของช้างได้มารวมกัน วัตถุประสงค์ของพวกมันเป็นเรื่องง่ายที่จะเข้าใจ สัตว์สี่เท้าขนาดใหญ่เหล่านี้กำลังมองหาที่พักพิงในร่มเงาของต้นเบาบับขนาดใหญ่เพื่อหลบแสงแดด ดวงอาทิตย์กำลังเคลื่อนสูงขึ้นไปบนฟ้า ในขณะที่ร่มเงาของต้นไม้ลดลง ลูกๆจะซ่อนตัวอยู่ในที่ร่มลูกเล็กๆซ่อนตัวอยู่ระหว่างตัวที่โตแล้ว ช้างเปลี่ยนตำแหน่งตามแสงของดวงอาทิตย์เพื่อให้ผ่านช่วงเวลาที่ร้อนแรงที่สุดในแต่ละวัน หากไม่มีสิ่งปกคลุมที่เหมือนต้นไม้เหล่านี้ ช้างก็อาจประสบกับปัญหาบางอย่างได้กลับมาที่แอปเปิลริงทอน ภาพที่เห็นค่อนข้างแตกต่างจากเมื่อก่อน ช่วงหกเดือนนับตั้งแต่ที่เราพบพวกมันครั้งสุดท้าย ฝักเมล็ดพันธุ์ได้เปลี่ยนจากสีเขียวเป็นสีเหลือง และตอนนี้พวกมันกำลังร่วง รูปร่างของฝักมีลักษณะคล้ายคลึงกับวงแหวนที่แห้งซึ่งเป็นที่มาของชื่อของมัน ใต้ต้นไม้ตอนนี้มีฝักร่วงหล่นเต็มไปหมด ช้างเริ่มเข้ามาที่บริเวณนี้ราวกับว่าพวกมันกำลังรอคอยช่วงเวลานี้อยู่ พวกมันไม่เสียเวลาในการเข้าไปกินเมล็ดที่ร่วงหล่นบนพื้นดิน เมล็ดมีกลิ่นหวานอุดมไปด้วยโปรตีนคาร์โบไฮเดรตและแร่ธาตุ ลูกๆที่ยังเล็กยังคงเล่นอยู่ และรอจนกว่าตัวที่โตแล้วจะเสร็จภารกิจ ช้างที่มีอายุมากกว่าไม่รีบร้อนที่จะหยุดกิน ที่นี่พวกมันเพลิดเพลินกับสารอาหารที่พวกมันไม่สามารถได้รับจากหญ้าแห้งและกิ่งไม้ สามสิบนาทีต่อมาตัวที่โตแล้วได้กินเมล็ดจำนวนมาก และพวกมันทั้งหมดก็จะออกไปด้วยกัน อุณหภูมิที่เพิ่มขึ้นในแต่ละวัน มันมีอุณหภูมิเข้าใกล้ สี่สิบ องศาเซลเซียส ดอกไม้และผลไม้กำลังกลายเป็นสิ่งที่หายากในทุกๆที่ ขณะนี้ไม่มีอะไรเหลือให้ช้างตัวใหญ่กินได้เลย อยู่มาวันหนึ่ง ช้างอยู่ใต้ต้นเบาบับอีกครั้ง ที่นี่มีช้างตัวหนึ่งกำลังเจาะต้นไม้โดยการใช้งา จากนั้นมันลอกเปลือกออกจากลำต้นและนำเข้าไปที่ปากของมัน ช้างกำลังกินต้นไม้อยู่ ต้นเบาบับในความเป็นจริงมีความชื้นมาก ลำต้นบางส่วนอาจเป็นน้ำได้ถึงร้อยละหกสิบ นอกจากนี้โดยการย่อยสลายเส้นใยของลำต้น ช้างสามารถกินน้ำตาลได้ ลำต้นของต้นเบาบับจึงให้ทั้งน้ำและสารอาหาร ช้างเป็นสัตว์ชนิดเดียวที่สามารถกินต้นไม้ขนาดยักษ์เหล่านี้ได้ มันใช้งาทะลวงต้นไม้และเป็นแผลลึก จากนั้นก็จะใช้งาลากปลายเส้นใยที่เปลือกออก มันยังใช้ขาของมันด้วยเพื่อให้ได้แรงฉุดที่ดีขึ้น ถัดไปมันจะตัดชิ้นส่วนของเส้นใยด้วยงา งาทำหน้าที่เป็นมีด ในความเป็นจริงทุกส่วนของร่างกายจะกลายเป็นเครื่องมือ ลูกๆยังพยายามเต็มที่เพื่อให้ได้บางส่วนของสิ่งที่กลายเป็นอาหารอันโอชะ ต้นเบาบับเป็นที่สุดท้ายสำหรับการอยู่รอดของช้างในช่วงฤดูแล้ง ในที่สุดฤดูฝนก็กลับมา น้ำแห่งชีวิตที่รอคอยมานาน ไหลย้อนกลับไปยังแม่น้ำที่แห้งแล้ง สัมพันธ์ที่พึ่งพาสิ่งแวดล้อมได้อย่างสมดุล คือสิ่งที่ทำให้พวกมันสามารถอาศัยอยู่ที่นี่ได้ ความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นที่นี่ นับเป็นปัจจัยที่สำคัญต่อความสำเร็จของสิ่งมีชีวิตรุ่นต่อไปในอนาคต ซึ่งทำให้ไม่สูญหายไป และเพื่อประโยชน์ของพวกเราทั้งหมด